อ๋อขนมากับรถเพื่อนนี่รถไถ ขนหญ้ามาเมื่อกี้ก็รถไถแต่ต้องแบกลงไปเนาะ เครื่องตัดหญ้าเนาะ อุปกรณ์ตัดหญ้า คอกวัวอยู่กลางทุ่งนาเนาะ ต้องแบกหญ้าใส่กระสอบเอาไปให้วัวกินเนาะเพื่อน วัวอยู่กลางทุ่งนาเลย โอ้ <laughs> เดินไกลนิดนึง ไม่มีทางเข้ามีแต่คันนาเล็กๆก็ต้องแบกเข้ามาเอารถเข้ามาไม่ได้เพราะว่าหว่านข้าวหมดแล้วแถวนี้ โอ้ แบกไกลมากเลยเพื่อนเอ้ย เดินเร็วจังเลย <laughs> เดินช้าไม่ได้เนาะหนักเนาะ ต้องรีบก้าวขาเร็วๆเพราะว่ามันร้อนเพื่อนโอ้ไม่ใช่ร้อนหนัก หนักกระสอบหญ้าเนาะยัดแน่นมาเนาะ ก็เลยหนักก็ต้องเดินเร็วนิดนึงคอกอยู่ห่างจากถนนเนาะ เดินแป๊บเดียวเพื่อนคนเดินบนคันนาเล็กๆชำนาญแล้วเดินทุกวัน ก็เลยเดินเร็วนิดนึงนี่แป๊บเดียวก็จะถึงคอกนั่นเพื่อนขนาดอยู่ไกลจากคอกจากทุ่งนา จากทางเนาะ เกือบไปถึงคอกแล้วหนูเข้าไปถึงแล้วแป๊บเดียวนั่นเพื่อน แบกทุกวันจนชินแล้ว เลี้ยงวัวก็ไม่ใช่ธรรมดาเด้อเพื่อนต้องแบกหญ้า ถ้าคอกอยู่ไกลจากถนนแบบนี้เนาะ ในคอกก็เอรอบคอกก็มี หญ้าเหมือนกันนี่ <laughs> แต่ไม่ค่อยเยอะเนาะ ทางเข้าคอกนะโอ้ปลูกกล้วยด้วย ให้กินหรือยัง
เจ็ดเก้า
โอ้ หาบมาด้วย
อันนี้ที่เหลือนี่
อันนี้ก็หาบมาเพื่อนนี่ ไม่ได้ใส่กระสอบนะนี่ โอ้ยหาบมาไม่ได้ใส่กระสอบเลย ใช้สาแรกหาบ อืม ใช้สาแรกแบบนี้หาบนี่เพื่อนนี่สมัยก่อน เขาฉีดวัคซีนไหมเขาถึงตกใจแบบนี้ อ๋อ โอ้มีเปลผูกนอนด้วย นอนเปลด้วยบ่ นอนตอนช่วงไหนนี่ ช่วงกลางวันบ่ โอ้ปลูกผูกเปลไว้นอนตรงฟางอีกต่างหาก นู่นเพื่อนรอบคอกวัวนี่ เมื่อกี้ก็มีกระสอบหญ้าเพื่อนนี่ อันที่ใส่กระสอบก็มีอันที่ใส่ กับเอ สาแรกจะหาบมาก็มี โอ้นี่ ลำบากเหมือนกันเนาะคนเลี้ยงวัวนี่ <laughs> กี่ตัว ทั้งหมดเจ็ดตัว โอ้โหเจ็ด ไม่ใช่น้อยๆสิบเอ็ดบอกได้เจ็ด เจ็ดอ๋อ ถ้าสิบเอ็ดโอ้เลี้ยงยังไงเนาะเยอะ วัวตกใจเนาะลูกวัวนี่
นอนตื่น
ตื่น เจ็ดตัวเพื่อนอยู่ข้างใน เดินไปไม่ถึง อ๋อ อันนี้ก็เป็นคลิปเนาะอาจจะยาวนิดนึงนึกว่าไลฟ์สดลืมไปว่าเป็นคลิปเนาะ ยาวนิดนึงเพื่อน วัวกำลังกินหญ้าเนาะเทหญ้าให้กินแล้ว นี่ กำลังกินหญ้าอยู่ ฝั่งนู้นอีกเจ้าหนึ่งเนาะ เป็นวัวของอีกเจ้าหนึ่งอยู่อีกคอกหนึ่งฝั่งนู้นเพื่อน คอกถัดไปก็มีหลายหลายตัวอยู่ แต่เดินไปไม่ถึงเพราะว่ากลัวกลัวตื่นโอ้กลัววัวตื่นเนาะ ก็เลยไม่กล้าเดินไป เคยนอนที่นี่ไหม
เฮ้ยนอนสินะนอนเว้น
เวลาวัวออกลูกนอนไหม
นอนลูกมันนอน
อ๋อ มาดูเฉยๆอ๋อ อืม หญ้าเยอะเหมือนกันตรงนี้นี่ หญ้าเยอะเหมือนกันรอบคอกนี่ เกี่ยวไกลๆมาให้กินก่อนเพราะทุกวันนี้ยังมีหญ้าเยอะอยู่ข้างนอกก็เลยต้องเกี่ยวข้างนอกก่อนอีกข้างในก็ เดี๋ยวค่อยเกี่ยวเนาะ ช่วงวันไหนไม่ว่างก็เกี่ยวข้างในคอกโอ้ข้างในรั้วข้างในสวนเนาะ
นี่ นี่เดี๋ยวจะเริ่มท้ายคลิปเลย
อ๋อเขาถ่ายด้วยบ่
ก็ ข้างนอกนี่ก็ตายอยู่นี่
อ๋อ ดำนาบ่ฝั่งนู้น
ซ่อมข้าว
ซ่อมข้าวอ๋อ ปลูกหลายอย่างเนาะ หน่อไม้มีหน่อไหมก็มีอยู่เนาะ ปลูกทั้งไผ่ กินหน่อเนาะ ปลูกทั้งข่าปลูกทั้ง กล้วยเพื่อนรอบคอกวัวเนาะ บรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะช่วง ฤดูฝนเลี้ยงวัว
โอ้
วัวอยู่ในคอก เคยปล่อยไหมหรือไม่ได้ปล่อยออกมานี่
ลอยไม่ได้
ไม่แต่ วิ่งก่อนอ๋อเขาจะวิ่ง กลัวเขาจะกระโดดได้เนาะ ตรงนั้นมีทางเข้าไหม ไปตามคันนาเหมือนกัน โอ้ไม่มีทางเข้าเพื่อนต้องเดินตามคันนาเนาะคอกวัวอยู่กลางทุ่งนาเลย เพราะว่าข้างหน้าจะเป็นของเจ้าอื่นเนาะ ขอเขาซื้อเขาไม่ขายบ่ ขอทำทางเข้า ไม่มีทางเข้าเพื่อนมีแค่เดินตามคันนาเขาให้เดินอยู่ถ้าเป็นบนคันนาเนาะ อืมแต่ว่าเขาไม่ขายเพื่อน ที่อยู่ข้างหลังก็เป็นแบบนี้แหละลำบากนิดนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ